พี่น้องเรื่องของการสลายการชุมนุมเนี่ยเป็นประเด็นขึ้นมาทางหน้าหนังสือพิมพ์นะพี่น้องโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเรื่องของภัยพิบัติปัญหาที่รัฐบาลจะต้องแก้มากมายนะคะก็มีคอลัมนิสต์บางคนไปเขียนในทำนองที่ว่า เหตุการณ์ต่างๆตอนนี้มันวุ่นวายเสียเหลือเกินนะมีทั้งภัยพิบัติที่ ที่ญี่ปุ่นนะมีทั้งเหตุที่นิวซีแลนด์มีทั้ง เอ่อเหตุที่
จีนค่ะ
ลิเบียนะหลายๆประเทศที่คนไทยอยู่รัฐบาลต้องเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาไปเอาตัวคนไทยที่กำลังได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติภัยธรรมชาติภัยการเมืองนั้นกลับมายังประเทศเขาก็เรียกร้องว่าการเมืองที่วุ่นวายในประเทศไทยขณะนี้เนี่ยควรที่จะหยุดได้แล้วเพราะว่ารัฐบาลต้องทำงานช่วยเหลือคนอีกเป็นจำนวนมากพวกที่เรียกร้องอะไรต่อมีอะไรที่เป็นการเมืองเนี่ยตอนนี้หยุดได้แล้วแล้วก็เตรียมเดินหน้าเลือกตั้งนะคะเพราะว่านายกบอกว่าพฤษภาคมนี้จะยุบสภาแน่นอน ถามว่าถามว่าพี่น้อง ก็ไม่ใช่เพราะว่ารัฐบาลไม่ทำงานเหรอเราถึงต้องมาชุมนุมเอาไม้แหย่ตูดเต่าอยู่ตอนนี้นะพี่น้อง ถ้าเขาทำงานดีถ้าเขาช่วยพี่น้องเราได้นะไม่ว่าจะเป็นคุณวีระคุณราตรีไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยต่างๆทั่วโลกนะถ้ารัฐบาลทำดีทำเก่งเราก็ให้เขาทำต่อไปใช่ไม่ใช่พี่น้องปัญหาข้าวยากหมากแพงถ้าเขาสามารถแก้ได้เราก็อยากให้เขาอยู่ต่อไปแต่นี่ในเมื่อเขาไม่อยากจะทำงานน่ะทำไมเราถึงจะให้เขาอยู่ในตำแหน่งต่อไปใช่ไม่ใช่ ถึงจะให้อยู่เราก็มีหน้าที่ต้องพยายามเอาไม้แหย่ก้นเขาให้เขาไปทำงานให้สำเร็จรุ่ร่วงด้วยดีนะเพราะฉะนั้นแล้วฝากไปยังคอลัมนิสต์หลายๆท่านที่กำลังมองว่าการชุมนุมของพันธมิตรนั้นเป็นตัวที่ก่อให้เกิดปัญหากับบ้านเมืองนะจริงๆแล้วไม่ใช่ท่านนั้นมองพวกเราผิดไปถนัดตาทีเดียวนะคะ
ค่ะ และต้องบอกว่าถ้ารัฐบาลทำหน้าที่ครบทุกอย่างแล้ว และทำอย่างดีด้วยไม่ต้องมาไล่เรากลับบ้านเองได้ใช่ไหมคะ เราจะอยู่ต่อไปทำไมถ้าหากว่ารัฐบาลทำหน้าที่ของตัวเองเราจะมาทนร้อนทนเหนื่อยกันทำไมถ้าหากว่าช่วยเหลือคนไทยและปกป้องอธิปไตยของประเทศได้แต่ที่เราต้องทำทุกวันนี้เพราะรัฐบาลไม่ทำหน้าที่และนายกรัฐมนตรีบอกว่าการยุบสภาจะเป็นคำตอบของทุกเรื่องแต่สำหรับกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยบอกได้เลยว่าการยุบสภาไม่ใช่คำตอบแต่เป็นการหนีปัญหาของนายกรัฐมนตรีเท่านั้นเพราะข้อเรียกร้องสามข้อที่เราเรียกร้องไปไม่เคยได้รับการแก้ไขจากรัฐบาลเลยใช่ไหมคะพี่น้องคะ
ค่ะ ค่ะขอเป็นตัวแทนพี่น้องฝากไปถึงพี่มาร์คและรัฐบาลชุดนี้หน่อยนะพวกเราเหนื่อยจะแย่แล้วเว้ย ช่วยทำงานหน่อยเถอะ เราจะได้กลับไปนอนตากแอร์ที่บ้านกัน จะได้ไปนอนตากแอร์ไปเจอหน้าพ่อแม่พี่น้องที่บ้าน บางคนมาจากต่างจังหวัดตอนนี้ยังไม่ได้กลับไปดูหน้าลูกหน้าพ่อหน้าแม่เลย เออคิดได้ยังไงเนาะว่าการชุมนุมนี่มันสนุกร้อนจะตายเหนื่อยก็เหนื่อยใช่ไม่ใช่พี่น้อง ค่ะ
เอาละค่ะ ไปฟังเสียงคุณลุงจำลองกันนิดนึงที่แถลงเมื่อเช้านี้นะคะ
เรื่องการสลายการชุมนุมนั้น เราก็บอกกับพี่น้องประชาชนอยู่ตลอดเวลาว่าอย่าตระหนกตกใจ เพราะว่าตำรวจสามารถทำได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มกราคมที่เรามาอยู่ที่นี่ แล้วก็มาไล่เราออกไปเราก็กลับมาอยู่ที่นี่ ไม่มีปัญหาอะไรนะ นั้นตามข่าวที่ว่าถ้าเขายังไม่เปลี่ยนไปจากความตั้งใจเดิมนะที่จะมาตอนตีสี่เนี่ยต้องตื่นให้ทันนะไม่ทันนะตกข่าวนะ เราได้มีการซักซ้อมบางส่วนแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนที่อยู่ทางถนนพิโลกเราซ้อมไปเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้ตอนตีสี่เหมือนกัน เอาเวลา ตรงเป๊ะอะไรที่เขาบอกมา เขาซ้อมมาเรียบร้อยแล้ว